อ่าสวัสดีครับกลุ่มนี้นำเสนอวงจรอะไรครับ
เป็นวงจรเปิดปิดไฟอัตโนมัติค่ะ
วงจร
เปิดแบบเปิดปิดตามเวลาหรือว่าใช้ความเข้มแสงครับ
ความเข้มแสง
อ๋อตามความเข้มของแสงสว่างใช่ไหม อ้าวอธิบายให้ฟังหน่อยครับว่าทำงานยังไง
ค่ะ ในวงจรนี้นะคะ จะมีไฟอยู่สองขั้วค่ะ ก็คือมีขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็จะมีสายสีเหลืองนี่เป็นสายไว้ส่งสัญญาณมาที่รีเลย์ค่ะ
อืม พูดไปเลยครับ
โอเค ก็เอ่อรีเลย์คะรีเลย์จะรับคำสั่งมาจากบอร์ดคิดไว้คะโดยผ่านไอตัวสายเหลืองนี้สายส่งสัญญาณ รีเลย์จะเอามาเก็บไว้แล้วก็คิดว่าไอ มันตรงตามเงื่อนไขไหมถ้าตรงตามเงื่อนไขหลอดไฟจะเปิด หรือไม่ตรงตามเงื่อนไขหลอดไฟก็จะปิดนะคะ หลอดไฟปิดที่ไอบอร์ดขนมปังคะ ไอบอร์ดขนมปังเนี่ยประกอบด้วยไอสายไฟ บวกลบแล้วก็ตัวต้านทานค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของโค้ดนะคะ โค้ดจะมีอยู่ สอง ส่วนนะคะ ส่วนแรกนะคะก็จะบอกค่าตัวเลขในบอร์ดค่ะ ส่วนส่วนที่สองนะคะก็จะเป็นการกำหนดเงื่อนไขค่ะ เรากำหนดไว้ที่ หกร้อย นะคะ ถ้าตัวเลขต่ำกว่า หกร้อย นะคะ ไฟจะไม่เปิดค่ะ แต่ถ้าตัวเลขสูงกว่า หกร้อย ไฟก็จะเปิดค่ะ
อ้าวสาธิตให้ดูหน่อยครับการทำงาน
เดี๋ยวเราเปิดรีเซ็ตให้
ปึ๊บค่าแสงมากกว่าหกร้อย
ค่าแสงมากกว่าหกร้อย
รอ
หลอดไฟก็จะเปิด
รอไฟติด
รอรอไฟ
เราไฟติด
รอไฟติด
เราไฟติด อาจจะทำงานช้านิดนึงรีเลย์เยอะไปหน่อย
อ่าหลอดไฟติดแล้วจะมันจะปิดตอนไหนครับ
เมื่อค่าเข้มแสงความเข้มแสงลงมาต่ำกว่า หกร้อย ค่ะ
อ้าวโอเค เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับ